สวัสดีครับร้านเดอะวันบีบีกันนะครับวันนี้พบกับปืนยาวไฟฟ้าบีบีกันจากค่าย ARCTURUS นะครับตัวปืนเนี่ยเขาจะมีประมาณ 3-4 เวอร์ชันนะครับตัวที่ผมถืออยู่ในตอนนี้เป็นเวอร์ชัน Standard Edition นะครับผมมาดูเลยว่าในหน้ากล่องเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นตัว Sportline นะครับตัว Lightweight นะครับคือน้ำหนักเบานะครับเหมาะกับการลงสนามปลั๊กปืนนะครับที่อยู่ในปืนเป็นปลั๊กดีนมาแล้วนะครับแบต LiPo ถ้าใส่แบต LiPo 3 เซลล์นะครับที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเราก็ confirm เลยว่า rate ลูกกระสุนเนี่ย20 บอลนะครับ20 นัดต่อวิแน่นอนนะครับผมแล้วก็ มอเตอร์รองรับแบต3เซลล์อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัว body ตัวนี้เป็น body โพลิเมอร์นะหรือว่าบ้านเราเรียกง่ายๆคือพลาสติกนะแต่ว่าตัวนี้เป็นโพลิเมอร์อย่างดีนะครับแข็งแรงสปริงเนี่ยตลอดอายุการใช้งานของเขานะครับอยู่ที่ 150,000 นัดนะครับเปิดออกมาก็จะมีคู่มือ มีใบโปรแกรมการใช้งานใบ cert การันตีมาว่า วัดความเร็วมาแล้วตัวนี้อยู่ที่ 406 นะครับยิงไป 5 นัดด้วยลูก 0.20 กรัมนะศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับแล้วก็ปลั๊กแปลงนะครับแล้วก็มีประแจขันพานท้ายนะครับผมตัวนี้ให้ grip มือมาด้วยนะครับแล้วก็ตัว magazine เป็นแบบปั่นลานนะครับผมใส่กระสุนที่ตรงนี้ใส่ได้ประมาณ 300 นัดนะครับตัวปืนก็เป็น body โพลิเมอร์นะครับแต่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับคือแข็งมากนะแล้วก็ ตัวปืนรุ่นนี้ให้เก็บเสียงมาด้วยนะครับก็เป็นดีไซน์ของรุ่นเขานะมันมีหลายรุ่นอยู่นะถ้าเผื่อสนใจตัวไหนลองเดี๋ยวดูในหน้าเว็บได้นะครับจะมีลงไว้เกือบทุกรุ่นนะครับแล้วก็มีปรับ safe semi auto นะครับนี่ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าน้ำหนักไม่หนักนะประมาณ 1.9 กิโลถึง 2 กิโลนะครับประมาณนี้นะตัวปืนเป็นระบบบอร์ดนะครับระบบไฟฟ้าตัวนี้พานท้ายใส่แบตเตอรี่ง่ายมากนะครับมาที่พานท้ายในบิด ตรงนี้มา ปึ๊บพอบิดมาอย่างนี้ให้เราเปิดตรงนี้ออกได้เลย ก็จะเป็นปลั๊กดีนนะถ้าใครมีแบตเตอรี่อยู่แล้วแต่ว่าเป็นปลั๊ก ทามิยาหรือปลั๊กเขียวนะสามารถใส่ปลั๊กแปลงตรงนี้ได้ก่อนนะครับผมแต่ถ้าแบตเตอรี่เป็นปลั๊กดีนเหมือนกันก็ดีเลยนะครับข้อดีของปลั๊กดีนคือมันแน่นนะมันไม่หลุดง่ายแล้วก็มันนำไฟได้ดีกว่านะครับผมหลังจากที่เสียบแบตเข้าไปปืนมันก็จะมีเสียงนะครับ มีเสียงการทำงานของบอร์ด หลังจากที่ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะดูให้ดูนะครับระบบปืนมี safe semi หรือว่า1นัดนะครับ auto ประมาณนี้นะครับการตั้งโปรแกรมบอร์ดควบคุมการยิงของปืนนะครับวิธีการปรับก็ไม่ยากนะครับก็คือเราจะเข้าสู่โหมด safe ก่อนนะครับผมแล้วก็มาที่ semi auto semi auto semi นะครับ มันจะปืนมันจะมีเสียงตืดๆแล้วเราก็ส่องลงที่บริเวณบ่อแม็ก ส่องเข้าไปมันจะมีไฟสีเขียวอยู่ ตอนนี้ไฟสีเขียวมันกระพริบครั้งหนึ่งหรือว่ามันจะมีเสียงตี๊ดตี๊ดครั้งหนึ่งเป็นระยะ ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์จะจับเสียงได้ไหมนะ แต่ว่าดูตอนไฟกระพริบก็ได้นะครับผม โอเค ถ้าผมอยากให้ปืนยิงได้มากกว่า Safe Semi Auto แต่เป็น Safe Semi Burst นะครับ จะเห็นว่าใบสีเขียวเนี้ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งเลข 3 ผมจะกดไกไปที่ 1 2 2 ครั้ง ไฟสีเขียวมันจะกระพริบ 3 ครั้ง พร้อมกับเสียงตี๊ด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  มันคือการเปลี่ยนโหมดการยิงของปืนนะครับ แล้วผม confirm แล้วว่าจะเอาโหมดนี้ผมจะกลับไปที่ safe นะครับ โอเค ผมก็จะทดสอบกันเลยนะครับ semi burst เห็นไหม3นัด ให้กดไกค้างก็ไม่ออกมากกว่านี้นะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับขั้นตอนการปรับโหมด ส่วนโหมดปืนเนี่ยมันมีหลายโหมดเลย มีสีเขียว สีม่วง สีขาว สีชมพูใช่ไหมแล้วก็สีแดง เราจะไปสีอื่นยังไงนะครับ เราก็มาที่การปรับโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ Safe Semi Auto Semi Auto Semi เห็นไหมมันก็จะเข้าไปที่หน้าปรับโหมด สมมติอยากได้สีม่วง อยากปรับจุดสีม่วงก็คือ Active Break นะครับ ผมก็จะปรับมาที่ Auto ปึ๊บ มันก็จะเปลี่ยนสีจากไฟสีเขียวเป็นไฟสีม่วง เห็นไหม ถ้าผมอยากได้โหมดสีขาวล่ะ ผมก็จะปรับมาที่ semi อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นไฟสีขาว เป็นโหมดสีขาวตามแผ่นกระดาษที่มันให้มา อยากได้สีชมพูก็ปรับไปที่ auto ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนสีโหมดนะครับ เราจะปรับเป็น safe เป็น semi auto semi auto อย่างนี้ แต่ถ้าเรา confirm แล้ว ว่าเราอยากได้โหมดที่เราต้องการเนี่ย ให้เรากดไปที่ safe เลย สมมุติผมปรับไปมั่วละลืมละ ผมก็จะ ปรับไปที่โหมดสีแดงนะครับ โหมดสีแดงคือ อาจจะเห็นว่ามีไฟสีแดงติดนะครับ โหมดสีแดงคือการคืนค่าเดิมโรงงานนะ ไม่ว่าเราจะปรับอะไรผิดปรับอะไรมั่วให้เรามาที่โหมดสีแดงก่อนก็ได้ แล้วก็กดไกค้างหนึ่งครั้ง มันจะมีเสียง พอมันมีเสียงตี๊ดเสร็จเรียบร้อยให้เรากลับไปที่ safe เลยนะครับ ทุกอย่างที่เราตั้งค่าผิดหรือว่าลืมการตั้งค่าหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะกลายเป็นล้างค่าทั้งหมดนะครับ ก็จะกลายเป็น semi auto Burst mode หายไปแล้วเห็นไหมโอเค นี่แหละครับจุดเด่นข้อดีของ ตัวบอร์ดควบคุมของตัวปืน ARCTURUS นะครับ ตัวนี้เป็น ARC ETU นะ เป็นตัว Standard Edition นะครับสำหรับ EP นี้นะ นี่ค่อนข้างที่จะperfect นะ แกะกล่องมานี่ได้อะไรอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเค เปิดเครื่องนะครับ วัดความเร็วกระสุน นะลองดูว่าความเร็วจะที่เท่าไหร่ 397 410 405 403 398 406 395 394 403อ่ะก็จะประมาณ 390 ฟุตถึงประมาณ 400 ฟุตต่อวินะ ตามค่าเฉลี่ยของเขานะครับ ดึงคันล้างเนี่ยสามารถที่จะค้างตัวแผ่นคัดปลอกปลอมนะตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นคัดปลอกหลอกๆที่สำหรับติดมากับปืนเฉยๆเพื่อปรับ hop up ตรงนี้ได้นะ ส่วนปิดก็กดที่ไม้แบตตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะปิดตรงนี้เข้าไปนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัว ARCTURUS Standard Edition ค่อนข้างเร็วนะ ดูจากการผมลั่นไก semi นะ เอาให้เลย เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมพบปัญหานะครับ เมื่อเราปรับมาที่โหมด Binary นะครับ โหมด Safe Semi Binary ตามเลข 4 นะ ช่องสีเขียว มันจะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมพบนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยละกัน อันดับแรกเดี๋ยวผมจะปรับปืนไปที่โหมดนั้นก่อนนะครับ ก็ Safe Semi Auto Semi Auto Semi เข้าการปรับโหมดเรียบร้อยนะครับ Binary รู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ตำแหน่งที่ 4 นะ เดี๋ยวผมจะดูก่อน ปึ๊บ สีเขียว 1 2 3 4 2 3 4โอเค confirm นะครับ โอเค ตอนนี้ปืนกลายเป็นโหมด Safe Semi และ Binary เรียบร้อย Binary คือการกดไกลั่นไกปล่อยไกลั่นไกปล่อยไก คือมันจะไปกลับนะ แต่ถ้าเรายิงเร็วๆ เห็นไหมเห็นไหมเรายิงเร็ว ปืนมันจะลั่น auto นะ ตัว standard เนี่ยที่ทดสอบมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นทุกตัวนะ น่าจะเป็น bug จากโรงงานหรือว่าเซ็นเซอร์แสงหรืออะไรก็ตามที่มันจับแสงไม่ทันหรือทำให้คำสั่งมันเพี้ยนนะครับแล้วก็เวลายิงโหมดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ถ้าเล่นในสนามนะโหมดนี้จะไม่ค่อยให้ใช้งานกันนะครับ เห็นไหม โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับจุดที่เจอนะ อันนี้พูดกันตามตรงแบบไม่ได้อวยเลยนะครับผมโอเคสำหรับ ARCTURUS นะครับ ก็แกะกล่องมาก็รีวิวให้ดูตามนี้เลยนะ เป็น body พลาสติกหรือว่าโพลิเมอร์นะ แต่ว่าเป็นเกรดอย่างดีแข็งแรงนะ ไม่แตกหักง่ายนะ ยิงไปเนี่ยใช้งานไปเนี่ยไม่มีแตกไม่มีหักคามือแน่นอนนะ แต่ถ้าทำตกหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ย อันนี้ต่อให้เป็น body โลหะก็มีโอกาสสึกหรอได้นะครับ ผมก็ต้องระวังนะครับ โอเค คุ้มไม่คุ้มนะครับ ลองตัดสินใจดูสำหรับ ARCTURUS นะครับ ถือว่าแล้วสำหรับผมว่างานดีนะครับ